สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาส มาเล่าเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับผมนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะสนใจหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมว่ามัน เป็นอะไรที่เหมือนสปอตไลท์สว่างจ้าในความคิดผมแล้วนะครับ เราเข้าใจมันแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะแบ่งปันเรื่องพวกนี้ ให้กับเพื่อนๆแพทย์นะครับ ที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับเนาะ ก็เล่าให้ฟังดังนี้นะครับ ปกติทุกวันพฤหัสที่ผมเข้าศิริราชเนี่ย จะไปฟัง Journal Club นะครับจากหน่วยศัลยกรรมตกแต่งที่ศิริราชนะครับ ก็ได้ฟังงานวิจัยใหม่ๆนะครับ ได้พบปะอาจารย์นะครับ ได้พบปะน้องๆ Resident นะครับ ก็สนุกสนานมาตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับ แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นโชคดีของผมนะครับ ที่พอดีเนี่ยทางหน่วยพลาสติกเนี่ยได้เชิญ อาจารย์ทางด้าน อายุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ oncology หรือการรักษาเรื่องมะเร็งนะครับ มาเล่าให้เราพวกเราฟังเรื่อง Immunotherapy for Melanoma นะครับเนาะ โดย ทางหน่วยเนี่ยได้ส่งอาจารย์จอมจิตนะครับ จันทรัศมีนะครับ มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน ผมก็เลยถือโอกาสเป็นผู้เรียบเรียงสิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับเนาะ เป็น editor นะครับเนาะ แล้วก็ เพื่อความง่ายต่อการพูดของผมนะครับ ก็ขออนุญาตพูดเป็นศัพท์เทคนิคทั้งหมดนะครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราทำเพื่อ ให้แพทย์นะครับเนาะ งั้นคนไข้หรือประชาชนทั่วไปเข้ามาฟังนะครับ หรือ ญาติสนิทมิตรสหายที่เคยมีญาติพี่น้องป่วยเป็นโรค Melanoma เนี่ยมาฟังเนี่ย ก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเอาไปขยายความต่อไปแปลต่อเนี่ยก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ยาก นะครับ ไปเลยเนาะ ก็ คุณหมอที่เข้ามาฟังก็ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะ นี่สั่งในฐานะรุ่นพี่แล้วกันเนาะ อ่ะ ทีนี้ไปดูก่อนนะครับ ทีนี้มาตรฐานในการรักษาเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างจากรุ่นเดิมที่ผม เป็น Resident หรือตอนจบใหม่ๆ คือมันจะมีมาตรฐานเรียกว่า เอ็น ซี เอ็น เอ็น Guideline นะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นหมอศัลยกรรมหรือหมออายุรกรรมนะครับ เราจะใช้ หลักการหรือ guideline ตัวนี้เป็นตัวจับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดอะไรเนี่ย เราจะพูดเป็นภาษาเดียวกัน มีเกณฑ์ที่เรามองในใจเป็นเกณฑ์อันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลทั้งหมดทั้งปวงในวันนี้เนี่ยจะ based on เวอร์ชันที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีนี้นั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ทวนนิดหน่อยเนาะก็เผื่อ ให้คุณหมอได้ได้คุ้นเคยกันเนาะก็ เอ บี ซี ดี ก็เป็นลักษณะของไฝที่มันมีหน้าตาน่าจะคล้ายๆมะเร็ง Melanoma นะครับ A ก็คือ asymmetry ไม่สมมาตรนะครับ B คือ border irregularity คือขอบไม่สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ C color discoloration คือการติดสีเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอทั่วก้อน นะครับ แล้วก็ D dog คือ diameter เกิน หกมิลลิเมตรขึ้นไป นะครับ แล้วก็ E คือมี evolution คือจากเล็กมาเป็นอันใหญ่ นะครับ และหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตไว้ด้วยนะครับ ในรายที่มีไฝเยอะๆนะครับ ก็คือ ugly Ugly duckling sign ก็คือมีไฝที่หน้าตาแปลกกับชาวบ้านเขานะครับอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ugly duckling sign นะครับที่เราจะต้องเฝ้าระวังไว้นะครับ ว่าอาจจะเป็น Melanoma ที่มันโผล่ขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็ที่เรียนรู้มานะครับก็ในตำราเราใช่ไหมฝรั่งมันเขียนนะครับ ก็ most common ในชาวผิวขาวก็คือเป็น superficial spreading แต่ในคนไทยในคนเอเชียส่วนใหญ่จะเป็นแบบเอเชียน่าจะเป็นแบบ acral ก็คือเป็นตามแขนขามือเท้านะครับงั้นใครก็ตามที่มีเม็ดสีมีไฝตามฝ่ามือฝ่าเท้านี่ก็ให้ต้องระวังไว้นะครับ หรือแม้กระทั่งตามเล็บเนาะนี่คือสิ่งที่จะเจอบ่อยในบ้านเรามากกว่านะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือไอ้ superficial spreading เนี่ยจะ relate กับ ยู วี ชัดเจน คือสัมพันธ์กับแสงแดด ในขณะที่ acral เนี่ยที่อยู่ตามมือเท้าเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับแสงแดดนะครับ ไปอย่างเร็วเนาะส่วน staging นะครับก็มันจะมี Clark กับ Breslow นะครับก็เอาเป็นว่าโดย standard treatment เนี่ยเราจะถือ Breslow เป็นเกณฑ์นะครับ Breslow คือวัดเป็นความลึก ก็เหมือน cancer ทั่วไปนะก็ stage เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ติวง่ายๆดังนี้นะครับ ก็ศูนย์ก็อยู่ที่ epidermis อย่างเดียว หนึ่ง ก็คือความหนาของไอตัว tumor เนี่ยไม่เกิน หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ส่วน stage สองเนี่ยก็คือความหนาของมันเนี่ยเกิน หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงยังอยู่ที่ชั้นผิวหนังทั้งหมดนะครับเนาะนี่เต็มที่ก็ dermis นะครับเนาะส่วน stage สามเนี่ยลึกเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่ามี lymph node positive แล้วนะครับ ส่วน stage สี่ก็ไป distant metastasis นะครับ แต่อันหนึ่งที่ต้องทราบก็คือว่าถ้ามีเอ่อ local metastasis ก็ถือเป็น stage สามเลยไม่ว่า lymph node จะไม่โต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ satellite lesion หรือ in transit lesion satellite lesion ก็คือมี Melanoma อยู่แล้วมี lesion ใกล้ๆ โดยที่เส้นแบ่งคือเส้น สอง เซน ถ้าภายในรัศมี สอง เซนเราจะเรียกมันว่าเป็น satellite lesion นะครับ แต่ถ้ามากกว่า สอง เซน มันก็คือเส้นทางก่อนจะไปสู่ทางเดินน้ำเหลืองนะครับ ก็ถือว่าเป็น in transit นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถือว่าเป็น stage สามหมดเลยนะครับเนาะนี่ก็จำง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง อยู่ตรงนี้หมดนะครับมัน five year survival ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามีต่อมน้ำเหลืองโตหรือเป็น stage สามแล้วเนี่ยก็ลดลงเกือบครึ่งนะครับ และถ้าเป็น stage สี่แล้วก็ หนึ่ง ใน ห้า เท่านั้นที่รอดพ้นใน ห้า ปีแรกนี้ไปได้นะครับเนาะ prognostic factor ที่จะต้องรู้นะครับเนาะก็สรุปเลยเนาะก็ข้อที่หนึ่งคือ Breslow depth นะครับ ก็ถ้ายิ่งลึกมากยิ่งไม่ดี อันนี้เป็น key prognostic factor เลยนะครับที่สำคัญที่สุดในทุกๆอย่างนะครับ ข้อที่ สอง คือตัว Melanoma นั้นมี ulceration ด้วย คือแตกเป็นแผลข้างบนนะครับ อันนี้ก็ poor prognosis หรือข้อที่ สาม คือเอาชิ้นเนื้อส่งตรวจแล้วมี mitotic activity เยอะ คือมีการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งเยอะ อันนี้ก็ไม่ดีนะครับเนาะแล้วก็อันหนึ่งที่อาจารย์เพิ่มมาที่แตกต่างจากที่เราเรียนกันครับก็คือ ถ้าเป็นคนไข้อายุน้อยผู้หญิงหรือเป็นตามแขนขาเนี่ยนะครับ prognosis มันจะดีกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่เราเรียนให้ทราบเนาะก็ stage ต่างๆ การรักษาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ผมแบ่งง่ายๆดังนี้ ศูนย์ถึงสอง เนี่ย surgery alone นะครับเนาะ แต่ถ้าเป็น stage สาม stage สี่เนี่ย ถ้า surgery ได้ surgery เลยนะครับ บวก adjuvant นะครับ แต่ถ้า inoperable ก็มีวิธีเดียวที่เหลือคือ adjuvant therapy โอเคไหมครับเนาะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์มาพูดถึงคือใน stage สอง บางอย่างเช่น สอง ไปปลายมา สามเนี่ยก็จะมีการ try trial ใช้ คีโมคือให้การใช้ adjuvant therapy มาช่วยในช่วงนี้มากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่เรายัง discuss กันอยู่ว่าถ้ามัน stage สองเนี่ยถ้ามัน surgery alone ได้ก็ควรจะจบที่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลให้ดูนะครับว่า surgery alone กับ surgery บวกกับให้ adjuvant เนี่ยมันจำเป็นไหมนะครับเนาะในตอนท้ายอ่ะมารู้จัก terminology นิดหน่อยนะครับ adjuvant ความหมายคือเป็น post op therapy คือการให้คีโมคีโมให้ immunotherapy หรือ targeted drug เนี่ยหลังผ่าตัดนะครับเป็นหลักเลย จะมีคำหนึ่งคำใหม่เรียก neoadjuvant ก็คือความหมายคืออาจจะมีการให้ก่อนผ่าตัดด้วย ผ่าตัดแล้วก็ให้ post op ด้วยนะครับ เราจะเรียกอันนี้ว่า neoadjuvant therapy วัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ อาจจะให้ tumor shrinkage เล็กลงนะครับ หรือให้หลังผ่าตัดเนี่ยมี tumor free มากขึ้น หรือโอกาสเกิด local recurrence หรือ distant metastasis ลดลงนะครับ ก็เหตุผลในการให้ก็คือประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาสรุปนะครับว่านอกจากมีดผ่าตัดของพวกเราแล้วเนี่ย systemic therapy สำหรับ Melanoma เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับที่เราจะต้องรู้นะก็ immunotherapy นะครับคือการทำอะไรกับ immune ของเราให้มันตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะก็อันนี้ข้อดีคือเป็นยาฉีดนะครับ หลักการของ immunotherapy คือ immune checkpoint inhibitor เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนท้ายนะครับว่ามันเป็นยังไง แล้วข้อที่สอง สองตัวนี้เป็นตัวที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้คือ targeted drug นะครับ ก็เป็นกลุ่มพวกเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะลดการแบ่งตัวของ tumor นะครับเนาะก็เป็น B BRAF inhibitor กับ MEK inhibitor นะครับ ตัวนี้จะเป็นยากิน โอเคไหมครับเนาะก็เพราะฉะนั้นจะเห็นความง่ายของมันแล้วนะครับเนาะบริหารยาฉีด บริหารยากินนะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็มี conventional chemotherapy ที่เราใช้กันมาแต่เดิม side effect เยอะๆนะครับเนาะส่วนข้อ สี่ ข้อ ห้า oncolytic vaccine นะครับ ก็ฉีดวัคซีนเข้าไปในก้อนนะครับ เพื่อเป็นการ palliative หลักการจะคล้ายๆกับ immunotherapy ก็คือทำให้เป็นการฉีดแอนติเจนเข้าไปในตัว tumor นะครับทำให้ร่างกาย detect tumor ได้ และร่างกายก็จะกำจัดมันไปนะครับเนาะกับ cell therapy ที่ลงเป็นสีแดงเพราะว่าสองตัวนี้ไม่มีในประเทศไทยนะครับ ก็คงไม่ต้องพูดถึง ส่วนข้อที่ สาม วันนี้เนี่ยก็จะยังไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้เดิมที่มีมา ยี่สิบ กว่าปี ก็จะประมาณเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูด สอง ตัวใหม่ที่เป็น immunotherapy และ targeted หลักในวันนี้นะครับ ก็ข่าวดีคือทั้ง สอง ตัวนี้ก็ผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ เรียบร้อยนะครับเนาะยืนยันให้ใช้ได้ มาตัวแรกก่อน Immunotherapy นะครับเนาะก็หรือ Immune Checkpoint Inhibitor ความหมายคือยังไงนะครับ ก็เอางี้ มะเร็งเนี่ยสำหรับร่างกายคือสิ่งแปลกปลอม โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายจะต้อง detect มันได้ ถูกต้องไหมครับ แต่บังเอิญมะเร็งเนี่ยมันก็มีวิธีเอาตัวรอด คือมันก็จะมีวิธีหลอกตัวเอง camouflage ตัวเองที่ทำให้ร่างกายจับไม่ได้ว่าเขาคือมะเร็งนะครับงั้นเนี่ยสิ่งที่ immunotherapy ทำก็คือไปทำให้ร่างกายเนี่ย detect มะเร็งได้ ไม่สามารถทำให้มะเร็งมันปลอมตัวได้ แล้วระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็จะไปทำลายมันนะครับ ดังนี้ มาดูรูปนี้ก่อนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัว tumor cell นะครับ อันนี้ก็เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาว T cell ที่คอยทำลายสิ่งแปลกปลอมนะครับเนาะ มะเร็งเนี่ยมันก็จะสร้างบางอย่างขึ้นมานะครับทำให้ตัวเองมันลอกเลียนเหมือนเซลล์ร่างกาย งั้นตัวไอ้ T cell ก็ไม่สามารถทำงานได้ ถูก inactive ไป เพราะมันถูก receptor พวกนี้จับไว้นะครับ ก็เลยทำให้ T cell เนี่ยมัน inactive ก็เลยไม่สามารถค้นพบ tumor cell ได้ หน้าที่ของเราคือเราจะสร้าง antibody หรือหรือตัวต่อต้านนะครับ ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัว receptor พวกนี้ทำให้ร่างกายทำให้ตัว receptor เนี่ยมันจับกันไม่ได้ ร่างกายก็จะมองเห็นเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์มะเร็ง แล้วก็ใช้ระบบภูมิคุ้มกันเข้าไปทำลายภายหลังนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ก็เราก็ไปบล็อกมันนะครับ สร้างตัวไปหลอกไปบล็อกมันทำให้มันจับไม่ได้นะครับแล้วเราก็จะเห็นเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์มะเร็งนะครับ ก็จะถูกกำจัดไปด้วยระบบของภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นระบบเนี้ยจะใช้เวลาหน่อยนึง หลังจากให้ยาแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ผลทันที ต้องใช้เวลาสักหน่อย อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับ immunotherapy ทุกตัวเป็นยาฉีดนะครับเนาะ immune checkpoint inhibitor เนาะมันก็จะมีหลายๆกลุ่มเนาะ อันนี้คือเหมือนเสาอากาศรับสัญญาณนะครับเนาะ อันนี้คือเซลล์เม็ดเลือดขาว อันนี้คือเซลล์มะเร็งนะครับเนาะร่างไอตัวเซลล์มะเร็งมาเลียนแบบนะครับ มันสวมทับสนิทเลยทำให้ T cell มัน inactive ไม่ทำงาน หน้าที่ของเราคือเราไปบล็อกที่ทำให้ receptor มันจับกันไม่ได้นะครับงั้นเนี่ยเม็ดเลือดขาวก็จะไม่รู้จักเซลล์มะเร็ง ก็จะเห็นเซลล์มะเร็งเป็นสิ่งแปลกปลอมก็จะเข้าไปทำลายนะครับ ยาในกลุ่มต่างๆ ก็แบ่งไปตามชื่อ inhibitor ที่มันไปจับนะครับ อย่างเช่น พี ดี วัน receptor ก็เป็น inhibitor ซี ที แอล เอ โฟร์ ก็จะเป็น ซี ที แอล โฟร์ inhibitor พี ดี แอล วัน นะครับ inhibitor ก็คือ พี ดี แอล วัน receptor จับบล็อกพวกนี้นะครับ เป็นต้น ที่น่าสังเกตคือยาพวกนี้ที่เป็นยาฉีดทั้งหมดเนี่ยจะลงท้ายด้วย mab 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 ทั้งหมด อันนี้ลงท้ายด้วย mab เนี่ยผมจะจำว่าเป็น immunotherapy โอเคไหมครับ ซึ่งเป็นยาฉีดนะครับเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็ใช้เวลาสักพักใหญ่กว่าจะได้ผลไม่ได้ได้ผลทันทีนะครับเนาะโอเคไหมส่วนรายละเอียดอะไรยังไงนู่นนี่นั่นนะผมว่าในหน้าที่ของ surgeon หรือหมอผ่าตัดเนี่ยผมรู้แค่นี้พอแล้วนะครับเนาะถ้าอยากรู้มากกว่านี้เราก็คงต้องไปคุยกับหมออายุอายุรแพทย์แหละอ่ะมาดูต่อนะครับเรื่อง immunotherapy เมื่อ receptor ถ้ามาโดนจับกันแนบสนิทแบบนี้นะครับ ตัว tumor กับตัว T cell ก็ T cell ก็ไม่ทำงานถูกต้องไหมครับงั้นเราก็เอายาพวกนี้ไปจับไปขวางมันไว้ใช่ไหมครับ receptor ไม่สามารถส่งมาได้ปกติงั้นร่างกายก็จะเห็นตัว tumor เป็นสิ่งแปลกปลอมทันที ก็จะเข้าไปทำลายเซลล์เหล่านี้ได้ โอเคไหมครับ นี่คือหน้าที่ของเขาเนาะ อันเนี้ยถ้าเปรียบเทียบภาพแล้วนะครับเนาะอันนึงที่อยากให้รู้คือ เอ่อการใช้ ยาเดี่ยวกับยารวมกันนะครับ คือ immunotherapy ก็มียาฉีดใช่ไหมครับ ใช้ฉีดตัวเดียวหรือฉีด สอง ตัวผสมกันนะครับเขาพบว่า อันนี้คือ tumor shrinkage นะครับเทียบกับ baseline ถ้าเป็น monotherapy นะครับใช้เวลานานนะครับเทียบกับ baseline ก่อนมันจะลดขนาดลงนะครับขณะที่เป็น combined therapy เนี่ยพบว่ามันลงได้เร็วกว่า นะครับ โอเคไหมและมีหนำซ้ำเนี่ยการใช้ immunotherapy เนี่ยโอเคก้อนมันอาจจะยุบช้ากว่า เราจะอาจจะเร่งให้มันเร็วหน่อยด้วยการใช้เป็น combined therapy นะครับแต่ข้อดีที่น่าสนใจคือ ผลของการบล็อกของมันเนี่ยมันอยู่ได้ยาวนานเป็นปีเลยนะครับ แม้ว่าเราจะหยุดยาไปแล้วก็ตาม เพราะระบบ immune เรารู้จัก สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวที่ สอง คือ targeted drug นะครับก็คือ เอ่อ บี ราฟ inhibitor กับ เมก inhibitor นะครับเนาะ ตัวที่สองเนาะ ตัวนี้เป็นยากินนะครับเนาะก็หลักการคืออย่างนี้นะครับเนาะ บี ราฟ inhibitor กับ เมก inhibitor นะครับอันนี้เป็น cell membrane เนาะเข้ามาตาม pathway นะครับก็จะมีการกระตุ้น บี ราฟ กระตุ้น เมก แล้วก็ไปกระตุ้น เอิร์ก เอิร์ก ตัวนี้ก็เข้าไปในนิวเคลียสไปกระตุ้นให้เกิด transcription ของ ดี เอ็น เอ นะครับทำให้เกิดการแบ่งตัวของ tumor นะครับเซลล์มะเร็งหลาย ๆ ตัวนะครับที่มี บี ราฟ ตัวนี้นะครับผิดปกตินะครับถ้ามีการแบ่งเซลล์แบบ unlimited โอเคไหมครับเนาะอันเนี้ยมันก็จะเกิดการแบ่งตัวอย่างมหาศาลอย่างไม่มีขีดจำกัด โอเคไหมอันนี้ถ้าเรามาทวนนะหลักการคือ กลับไปที่ immunotherapy immunotherapy ทำให้ร่างกายรู้จักเซลล์มะเร็ง ทำให้เซลล์มะเร็งไม่สามารถหลอกตัวเองได้ว่าเป็นพวกเดียวกับเราทำให้เซลล์มะเร็งถูกเปิดโฉมหน้ามามันคือสิ่งแปลกปลอม ร่างกายก็ใช้ระบบภูมิคุ้มกันที่มีอยู่เข้าไปทำลายมัน นี่คือวิธีที่ หนึ่ง กับวิธีที่ สอง คือ targeted drug ก็คือ ลงไป action ตรง บี ราฟ โปรตีนนี่เลยนะครับ ที่ทำให้กระตุ้นให้เกิดการแบ่งเซลล์ นะครับให้มันแบ่งเซลล์ได้น้อยลงอันยาก็จะไปบล็อก ในตำแหน่งเหล่านี้ นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับเนาะ อันนี้เราใช้ได้ mab ก็ต้องเป็น immunotherapy นั่นจะเป็น สอง ตัวนี้งั้นการบล็อกก็จะมีสองเลเวลก็คือบล็อกที่ บี ราฟ นะครับ กับบล็อกที่ เมก นะครับ ก็เป็น บี ราฟ inhibitor กับ เมก inhibitor นะครับสองตำแหน่งนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ targeted drug ที่เป็นยากินเนี่ยนะครับ จะลงท้ายด้วย nib nib ทุกตัวเลย ขณะที่ immunotherapy จะลงท้ายด้วย mab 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 ใช่ไหม ถ้าเป็น ไอ้ targeted drug เนี่ยนะครับที่ลดการแบ่งตัวของเซลล์ผ่านเนี่ย บี ราฟ โปรตีนแล้วก็ เมก เนี่ยจะลงให้ nib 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 ทั้งหมดนะครับจำง่ายๆแบบนี้ ผมใช้วิธีจำแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูกันต่อเนาะใกล้จบแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องรู้คือ BRAF mutation เนี่ยในคนเอเชียกับคนคนขาวไม่เหมือนกัน คนเอเชียเนี่ยมี BRAF mutation คือ BRAF มันเป็นยีนถูกต้องไหมครับ เป็นโปรตีน มันจะมี mutation ใน Melanoma เนี่ยประมาณสักไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Caucasian เนี่ยมากกว่าครึ่งจะมี BRAF positive นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรายที่ให้ targeted drug จะต้องมี BRAF BRAF mutation เป็นบวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็น Melanoma ในบ้านเรานะครับ มี BRAF positive แค่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าคนที่ใช้มีโอกาสใช้ targeted drug ได้มีก็ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์เช่นกัน คำถามคือถ้าเป็น BRAF ที่ไม่ได้มี mutation หรือเขาเรียกว่า wild type นะครับ wild ที่แปลว่าป่า W I L D นะครับเนาะก็ไม่มีเหตุผลในการใช้ targeted drug ก็ต้องกลับไปใช้ immunotherapy เป็นหลัก โอเคไหมครับเนาะงั้นเนี่ยคนไข้คนนั้นที่เป็น Melanoma จะใช้ targeted drug นะครับ BRAF inhibitor หรือ MEK inhibitor ได้ต่อเมื่อ BRAF mutation positive เท่านั้นนะครับ ซึ่งมีไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เราตรวจมานะครับเนาะดังนี้งั้นข้อสรุปคือถ้า BRAF เป็น wild type ก็คือเป็นแบบคนทั่วไปนะครับเนาะก็การรักษาก็ต้อง immunotherapy only เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น BRAF mutation มีเป็น mutant เนี่ยก็มีสิทธิ์ในการใช้ targeted drug ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ห้ามใช้ immunotherapy เนาะสามารถใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ ข้อดีข้อด้อยต่างยังไง เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังนะครับ ในตอนท้ายอีกนิดนึงนะครับ ทีนี้คำถามคือ เมื่อกี้พี่เล่าให้ฟังใช่ไหมครับไอ้ที่ targeted drug มันบล็อกที่ BRAF กับบล็อกที่ MEK นะครับคำถามคือเราใช้ BRAF inhibitor ตัวเดียวได้ไหม หรือต้องเป็น BRAF บวกกับ MEK inhibitor อันนี้น่าสนใจนะครับเนาะก็มาทวนรูปกันหน่อยจำได้นะครับ MEK ไอ้ BRAF กับ MEK เราบล็อกตัวนี้ตัวเดียวได้ไหม สิ่งที่เราค้นพบคือเมื่อเราใช้ยาบล็อกตัวนี้ตัวเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัว MEK inhibitor เนี่ยไอ้ MEK ตัวเดียวเนี่ยมันสามารถถูกกระตุ้นให้สร้างเซลล์เพิ่มขึ้นได้ ก็คือต่อให้เราบล็อกตัวนี้ตัวนี้ก็ active เองได้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ควรจะให้ตัวเดียวควรจะต้องให้ สอง ตัว โอเคไหมครับเนาะเรามาดูอีกมันมีเหตุผลอย่างอื่นอีกนะครับเนาะและถ้าเราบล็อกตัวเดียวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันมีความเสี่ยงในการเป็น cutaneous squamous cell carcinoma นะครับ เป็นมากขึ้นในกลุ่มที่ให้ BRAF inhibitor ตัวเดียวนะครับ เปรียบเทียบกับการใช้ สอง ตัวเนี่ยน้อยกว่า ข้อที่ สอง คือถ้าเราใส่ สอง ตัวนะครับ มันจะเพิ่ม response rate แล้วก็ survival เปรียบเทียบกับการให้ BRAF ตัวเดียวนะครับงั้นชัดเจนเนาะให้ BRAF ตัวเดียว เสี่ยงต่อมะเร็งผิวหนังเพิ่มขึ้นไม่ใช่ Melanoma นะมะเร็ง squamous cell เป็น toxic effect ของมันนะครับเนาะงั้นให้ BRAF inhibitor ถ้าจะให้ดีก็ต้องบวกกับ MEK inhibitor ด้วย ผลลัพธ์ดีกว่านะครับ ทั้ง cutaneous squamous cell และการเกิด response ต่อยาจะดีกว่าเยอะๆเลยนะครับ Reference ก็ปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ที่ต้องทราบคือข้อดีมากๆของ targeted drug ที่ดีมากๆนะครับ ที่มันเป็นยากินเนี่ย มันมีข้อดีคือเป็น tumor shrinkage คือตัวก้อนเนี่ยมันลดขนาดลงได้เร็วมากๆเลยนะครับมาเปรียบเทียบกับ immunotherapy กว่าจะ ทำให้ immune มันรู้จักเซลล์มะเร็งได้ กว่าจะเริ่มสร้าง immune มาต่อต้านเซลล์มะเร็งก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับกว่ามันจะได้ผล แต่ไอตัว targeted drug เนี่ยเร็วมากเลยนะครับ หลักแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ข้อที่เราต้องพึงระวังคือถ้าเราเริ่มต้นการรักษา ในกลุ่มที่ มี BRAF gene mutation เนี่ยนะครับ BRAF mutant เนี่ย แล้วเราสตาร์ทด้วยการให้ targeted therapy ก่อนเนี่ย เมื่อมันยุบแล้วนะครับ ข้อดีของของ targeted therapy คือว่ามันได้ผลเร็วนะครับ แต่ว่าโอกาสที่มัน หยุดยาแล้วมันจะ flare up ขึ้นมาใหม่มันก็สูงนะครับ ยาตัวที่ สอง ถ้าเราจะให้ต่อก็ต้องเป็น immunotherapy ซึ่งมันจะได้ผลน้อยลง เปรียบเทียบกับการให้ immunotherapy เป็น first line นะครับ โอเคไหมนี่คือข้อด้อยของเขานะครับ อ่ะไปกันต่อเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ targeted therapy นะเปรียบเทียบกับ immunotherapy อันนี้เป็น baseline นะครับ เปรียบเทียบกับ tumor size เห็นว่าให้ targeted therapy เนี่ยลงเร็วมากเลย baseline นี่ครับ ไม่กี่วัน shrink แล้วนะครับเนาะก็อาจจะเหมาะในบางรายที่ tumor มันเบียด vessel นะครับ แล้วจะให้ pre op เพื่อจะเตรียมไปผ่าตัดในเวลาเวลาอันสั้น ส่วน immunotherapy เนี่ยตั้งท่านานนะครับ กว่าจะ ผ่านเกณฑ์นะครับ ผ่าน baseline เดิมแล้วลง ใช้เวลานานกว่านะครับ โอเคไหม งั้น tumor shrinkage targeted therapy ดีกว่า อ่ะทีนี้มาดูอีกอันนึงคือ blood brain barrier นะครับ เขาพบว่าตัว targeted ยากินเนี่ยนะครับ targeted drug เนี่ยผ่าน blood brain barrier ได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อบ่งชี้ในการใช้คือในเคสที่ มี brain metastasis แล้วนะครับ เป็น symptomatic brain metastasis การให้ targeted drug เนี่ยก็อาจจะได้ผลดีกว่าการให้ immunotherapy นะครับ แต่ก็อย่างที่ได้ทราบให้พึงสังวรไว้ คุณเริ่มด้วยเริ่มต้นด้วย targeted drug เนี่ย ลงท้ายด้วยถ้าอาจจะต้องต่อด้วย immunotherapy เนี่ยมันจะได้ผลดีสู้กับให้ immunotherapy เป็นตัวแรก ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากไฟบังคับเนาะ มันเข้าไปเป็น brain metastasis แล้ว ยังไงก็ต้องให้ targeted drug ก่อนนะครับเนาะ ส่วนเรื่อง wound healing เนี่ย immunotherapy ไม่มีผลนะครับ ยกเว้น ไอตัว targeted therapy เนี่ยนะครับมีผลกับ wound healing นิดนึง เกี่ยวกับการ angiogenesis นะครับ การหาผายหายของแผลก็อาจจะปั่นป่วนช้าไปเล็กน้อยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะหยุดยาอย่างน้อยประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับก่อนผ่าตัดนะครับ เมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วก็รีบให้ ใหม่เลยครับ ทันทีที่จะให้ได้เลยนะครับเนาะประมาณนี้ <coughs> ก็จบแล้วนะครับเนาะก็ คิดว่าพวกเราน่าจะได้ความรู้นะครับเนาะก็ อยากให้เอาความรู้เนี่ยไปต่อยอดกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ได้ทราบคือ ยาทั้งสองตัวก็ราคาสูงมากๆนะครับ จบคอร์สนี่ ไม่ว่าจะเป็น immunotherapy หรือ targeted drug เนี่ยหลัก การรักษาต่อคนก็หลัก สอง ล้านนะครับขึ้นไป นะครับเนาะก็ เอามาให้เรียนรู้กันนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสใช้ยาพวกนี้นะครับ ก็อย่างน้อยก็ ในฐานะ surgeon ที่เราไม่มีความรู้เรื่องหยูกยาเหมือนหมอ med เขานะครับ ก็อย่างน้อยก็พอเข้าใจ นะครับว่า immunotherapy ก็ mab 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 ใช่ไหมครับ เนาะถ้าเป็นเอ่อ targeted drug ก็จะลงท้ายนิบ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 นะครับ immunotherapy ก็คือทำให้เซลล์มะเร็งมันปลอมตัวไม่ได้ และถูกภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเข้าไปทำลาย ซึ่งต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่าได้ผลยั่งยืนนานนะครับนะขณะที่ targeted therapy เนี่ย <coughs> ไปยุ่งที่การแบ่งตัวของเซลล์นะครับทำให้เซลล์มันแบ่งตัวได้ไม่ดีนะครับเนาะโดย ชนิดนี้จะเป็นชนิดยากิน ลงท้ายด้วยยาว่า nib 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 ทุกตัวเลยนะครับเนาะแล้วก็ได้ข้อดีคือได้ผลเร็วนะครับ ผ่าน blood brain barrier ได้ดีนะครับ แต่ประเด็นคือ short duration ก็คือหยุดลายแล้วสักพักเนี่ยก้อนมันก็จะ flare up ขึ้นมาใหม่ นะครับแล้วก็ต้องอาจจะต้องให้การรักษาด้วย immunotherapy ต่อ ซึ่งจะได้ผล ค่อนข้างช้าหน่อยนะครับได้ผลดีสู้กับ immunotherapy เป็น first line ไม่ได้ นะครับผมว่าฟังมาเป็น สิบ กว่า ยี่สิบ นาทีนะน่าจะได้ข้อสรุปกันพอสมควรนะครับ ผมใช้เวลาเป็นปีกว่าจะเข้าใจ จริงๆเนี่ยก็เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาใน หนึ่ง ชั่วโมงนี้เท่านั้นเอง แล้วก็ย่อยให้มันง่ายที่สุดแล้วสำหรับทุกท่านที่เป็นคุณหมอนะครับ แล้วเอาไปใช้ได้เลย นะครับ สุดท้ายก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นคนรักสุขภาพชอบกินอาหารเสริมเนาะก็ เชียร์ให้กิน DRK คอลลาเจนเปปไทด์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขายของซะหน่อย โอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ